อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สูงจันทร์และราชาผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พรหมาและอินทราชทั้งทวยเทพและโลกบาล ยมราชมนุษย์มิตร ผู้ทรงกลางผู้จองผลาญ ขอให้เป็นสุขสันต์ทุกทั่วหน้าอย่าทุกข์ทน บุญพ้องที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุขผล ให้ทุกข์สามอย่างล้น ให้รู้ถึงนิพพานเถิด ด้วยบุญนี้ที่เราทำ และอุทิศให้ปวงสัตว์
เราพลันได้
ให้ซึ่งการตัดตัวปัญหาอุปาทาน สิ่งชั่วในดวงใจ กว่าจะถึงนิพพาน
มลายสิ้นจาก
สันดาน
ทุกทุกภพ
ที่เราเกิด มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ พร้อมทั้งความเพียรเลิศและเครื่องขูดกิเลสให้